โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพามาดูนี่นะครับ การตั้งค่ารับจดหมายของ YouTube นะครับ ไปที่อีเมลนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ภาษาอังกฤษบ้าง หลายคนอาจจะได้เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วแต่คนนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไหม คำตอบมาเลยนะครับ ก็คือได้ครับ แล้วมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ โอเค พอที่จะรู้แล้ว เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะครับโอเคครับ อันดับแรกให้เราล็อกอินเข้ามาที่ช่องของเราก่อนนะครับ แล้วจากนั้นนะ ให้มานี่ครับ คลิกที่ไอคอนช่องของตัวเองนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ อ่าเหลืออีกวิธีหนึ่งครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ จากแถบด้านนี้ลงไป เราก็มาที่การตั้งค่าเช่นเดียวกันครับ โอเค ในที่นี้ผมจะไปผ่านตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ เมื่อเราคลิกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของช่องนะครับ แต่ว่าแถบทางด้านซ้ายของเราครับ ก็จะมีทางนี้บัญชีการแจ้งเตือน แล้วก็การเล่นและประสิทธิภาพอะไรต่างๆนานานะครับ โอเค ส่วนของที่เราจะไปนั่นก็คือการจะการแจ้งเตือนนั่นเองครับ เมื่อเรามาที่ถึงหน้าของการแจ้งเตือนนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนและการส่งข้อความอะไรต่างๆครับ ให้เราเลื่อนมาจนสุดด้านล่างครับนี่ครับ ด้านล่างจนสุดครับ จะมีเรื่องของภาษาครับ ตอนนี้ของผมยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ครับ การตั้งค่านี้มีผลกับอีเมลเท่านั้น เห็นไหมครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากได้รับอีเมลเป็นภาษาไทย ให้เราเปลี่ยนภาษาไทยครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนภาษาไทย ผมขอไปดูอีเมลก่อนหน้านี้ที่มันเป็นภาษาอังกฤษจริงหรือไม่ครับ จะเปิดอีเมลให้ดูนะครับ โอเคครับ นี่คืออีเมลของผมที่ได้รับจากช่องมานะครับ ก็คือตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ตีห้าครึ่งนะครับ ตีห้าครึ่งหรือตีห้าสามสิบนาที สามสิบเจ็ดนาทีนั่นเองครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าช่องของผมเอ่อปีนี้มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเข้าไปคลิกเข้าไป เนี่ยครับก็จะเป็นรายละเอียดภาษาอังกฤษเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดการดูนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นรายรายละเอียดภาษาอังกฤษ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ภาษาไทยนะครับ ก็ให้เราไปเปลี่ยนตรงที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ แต่เราจะไปเปลี่ยนกันนะครับ โอเค กลับมาที่การตั้งค่าของเรา จากนั้นครับผมจะเริ่มเปลี่ยนแล้วเลือกไปที่ภาษาไทย โอ้โห ถ้าเล่น ถ้าเล่นแบบนี้ภาษาไทยน่าจะอยู่ไหนอะอ๋อ นี่ไงครับ อยู่ใกล้ๆกับภาษาลาว ใกล้ๆกัน โอเค น่าจะกองที่ภูมิภาคลองเลื่อนดูครับ มันมีอยู่แล้ว ภาษาไทย โอเค กดไป จากนั้นนะครับ ทางด้านมุมซ้ายก็จะขึ้นมาบอกว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้ว แค่เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะรอง เอ้ยไม่ใช่รองรับ รับอีเมลที่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยครับ ส่วนถ้าใครสะดวกที่จะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว อยู่ๆมันเป็นภาษาไทยอยู่ ก็สามารถที่จะเลื่อนไปเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ ส่วนตัวก็แล้วแต่คนที่ชอบว่าจะรับเป็นภาษาไหนครับ โอเคครับ ต่อจากนี้เราก็จะได้รับอีเมลที่จากทาง YouTube ที่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนคลิปหน้านะครับเราเราจะมาอัปเดตเรื่องของการที่เราได้รับอีเมลนะครับ จะสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้จริงๆหรือไม่ครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ